ต่อมานะครับผมคายนั้นจะได้นึกถึงคำพูดที่เขานั้นได้คุยกับคุณอาซิกก่อนหน้านี้ซึ่งทางคายนะครับผมก็ได้ถามกับทางอาซิกไปเลยว่าคุณอาซิกที่บอกว่าโชคชะตาของผมกำลังผันผวนนั่นน่ะมันคือเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอซึ่งอาซิกนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าอันนี้จริงเขานั้นก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าช่วง สองสาม เดือนนี้น่ะเธอได้พบเจอกับเหตุบังเอิญอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้น่ะเห็นเธอนั้นเคยเล่าว่าเคยพบเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งไม่ใช่หรือไงซึ่งคายนะครับผมก็คิดได้เลยว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะนั่นก็คือบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสอย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นเองครับผมเราก็จะเห็นภาพย้อนอดีตนะครับผมนั่นก็คือทางรีเจนแห่งคณะพาราดอนลับในช่วงเวลานะครับผมที่เขานั้นนำบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสมาปล่อยขายนั่นเองซึ่งคนที่ได้ทำการซื้อไปนะผมแล้วก็ได้การเฉลยว่าแท้จริงแล้วชายคนนี้นะผมนั่นก็คือทางไฮนัสวินเซนต์หมอดูแห่งคลับนักพยากรณ์ก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งไฮนัสวินเซนต์นะครับผมก็ได้บอกกับทางใครบางคนนะผมที่ได้เดินมาหาเขาบอกว่าเขานั้นได้บันทึกมาแล้วตัดภาพมาที่บริษัทคุ้มกันภัยแบ็กทอนนะครับผมตอนนี้ทางเคนนี่หนึ่งในสมาชิกนักท่องราตรีนะครับผมเขานะผมได้ทำการมั่นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ทำการจัดงานเลี้ยงเลี้ยงคนทั้งสถานีเลยก็ว่าได้ซึ่งทางลุงนิวนะผมก็ได้มาแสดงความยินดีกับทางเคนนี่ที่ตอนนี้ครับผมทางเคนนี่นั้นจะได้หลุดพ้นคำสาปคนโสดแล้วซึ่งพอพูดถึงการหลุดพ้นคำสาปนี่เองครับผมก็ได้มีสมาชิกนักท่องราตรีคนหนึ่งนะผมสนใจเป็นอย่างมากโดยคนนี้ผมมีชื่อว่าซิก้าทอนอยู่ในลำดับที่แปดของสายผู้ไม่นิทราหรือก็คือกวีเที่ยงคืนโดยเธอนะผมกำลังหาไอเดียดีๆในการเขียนนิยายใหม่อยู่พอดีโดยนิยายใหม่ของเธอในครั้งนี้นะครับผมว่ากันว่ามันนั้นเป็นธีมที่ว่านักล่าปีศาจนะผมได้ตกหลุมรักแม่มดเข้านั่นเองและก่อเกิดเป็นความรักที่แสนงดงามแต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังฉลองกันอยู่นี่เองครับผมทางหัวหน้าดันสมินนั้นก็ได้มาทำการมอบตารางลาดตระเวนในวันนี้นะผมให้แก่ทางทุกคนซึ่งหัวหน้านะผมดันเสือกลืมไปว่าคายนั้นจะต้องทำหน้าที่อะไรทำให้ทางลีโอนานะผมที่เห็นว่าหัวหน้าขี้หลงขี้ลืมไปนี้จะได้ทำการบอกกับคายไปเลยว่ามันนั้นเป็นผลข้างเคียงจากการเป็นมารฝันน่ะจะทำให้โลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริงนั้นปะปนกันทำให้มีผลข้างเคียงก็คือว่าอาจจะทำให้ลืมเรื่องบางอย่างซึ่งวันไหนที่หัวหน้านั้นเกิดจำได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่ผิดปกติอย่างแน่นอนซึ่งหัวหน้าดันสมิธนะผมพอนึกถึงหน้าที่ของคายได้นะครับผมเขานั้นก็เลยบอกกับคายไปเลยว่าหน้าที่ของคายนั่นก็คือทำการไปเฝ้าประตูแชนนิดแล้วก็อย่าลืมเขียนรายงานส่งให้แก่ทางศาสนาจักรด้วยอันเนื่องมาจากว่าตอนนี้นะเธอนั้นได้มาประจำการอยู่ประมาณสองเดือนแล้วเธอนั้นจำเป็นที่ต้องทำการเขียนรายงานส่งเบื้องบนไปจำนวนไม่ต่ำกว่า หมื่น คำหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นก็ได้ทำการนำแฟ้มคดีนะครับผมทั้งสามแฟ้มคดีที่เขานั้นเคยเผชิญมาเพื่อที่จะหาจุดเชื่อมโยงกันว่ามันนั้นมีเหตุบังเอิญให้เชื่อมโยงกันหรือเปล่าซึ่งคดีแรกนะผมนั่นคือคดีลักพาตัวเอเลียและคดีที่สองนะผมนั่นคือคดีของเลบีเบอร์ส่วนคดีสุดท้ายนะผมนั่นคือคดีไฮนัสวินเซกับกระจกวิเศษซึ่งก็ปรากฏว่าใครนะครับผมก็ได้เห็นอะไรบางอย่างนั่นคือบัตรยืมหนังสือของหอสมุดนั่นเองจากทางคดีของไฮนัสวินเซนต์แต่ในจังหวะที่ใครนะครับผมกำลังดูบันทึกคดีอยู่นี่เองก็ปรากฏว่าใครนะผมได้ยินเสียงดังมาจากประตูแชนนิดโดยก่อนหน้านี้นะครับผมทางหัวหน้าดันสมิธนั้นเคยเตือนใครเอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่าได้ยินเสียงอะไรดังมาจากหลังประตูแชนนิดแล้วก็ห้ามไปขานรับเป็นอันขาดและห้ามไปเปิดประตูโดยพลการเว้นแต่ว่าประตูนั้นมันจะเปิดเองซึ่งกรณีที่ใครได้ยินเสียงดังมาจากหลังประตูแชนนิดนี่ครับผมใครและผมจะได้รีบไปดูก็ปรากฏว่านะครับผมประตูแชนนิดนั้นดันเปิดออกจากข้างในเลยและสิ่งที่ปรากฏออกมานะครับผมหลังจากที่มันนั้นได้เปิดออกมาแล้วนั่นคือตุ๊กตาอะไรบางอย่างนะผมที่จ้องมองมาทางใคร ก่อนที่มันนะผมเตรียมที่จะการยื่นกระดาษอะไรบางอย่างให้แก่ทางคายแต่ในจังหวะนั้นเองครับผมก็ปรากฏว่ายังไม่ทันยื่นให้เสร็จเลยครับผมมันก็กลับเข้าไปในประตูแชนนิดและประตูนั้นก็ปิดลงซึ่งใครที่เห็นดังนั้นเองผมจะทำการลั่นระฆังนะครับผมแจ้งเตือนในทันทีซึ่งก็ทำให้ทางลีโอนากับทางโรยอลนะครับผมที่กำลังลาดตระเวนอยู่ภายในบริษัทป้องกันภัยแบ็คคอนนั้นรีบวิ่งมาที่ประตูแชนนิดในทันทีซึ่งพอมาที่ประตูแชนนิดนะครับผมคายนั้นจึงได้เล่าไปเลยว่าเขานั้นได้เห็นอะไรบางอย่างที่รูปร่างลักษณะเหมือนกับตุ๊กตาผู้หญิงเปิดประตูออกมาพร้อมกับพยายามยื่นอะไรบางอย่างให้แก่เขาซึ่งพอได้ยินดังนั้นเองนะผมทางลีโอนานั้นจึงได้รู้ได้เลยว่ามันก็คือวัตถุปิดผนึก สามศูนย์หกสองห้า หลังจากนั้นเองครับผมทางลีโอนาและทางโรยอนั้นจะได้ถอยออกจากทางไคและก็ได้บอกกับทางไคไปเลยว่าคนเฝ้าประตูแชนนิดที่เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับทางไคก่อนหน้านี้นั่นนะส่วนใหญ่แล้วมักจะเสียสติหลังจากนั้นเองครับผมลีโอนานั้นจะได้ทำการร่ายอาคมนะครับผมแล้วก็ได้พบว่าตอนนี้นะทางไคนั้นปลอดภัยแต่พอหลังจากที่รู้ว่าไคปลอดภัยนี่เองครับผมพวกเขาทั้งสามคนนั้นก็ได้เห็นลุงนิวนะผมเดินโซซัสโซเซผู้มาหาทั้งสามคนซึ่งหลังจากได้ทำการสอบถามดูนะครับผมก็ปรากฏว่าลุงนิวนะครับผมหลังจากที่ได้ยินเสียงสัญญาของทางไคนั้นเขานั้นผมจะได้รีบพุ่งออกมาจากห้องน้ำในทันทีในขณะที่ยังปลดทุกข์ไม่เสร็จนั่นเองซึ่งพอรู้ว่ามันนั้นไม่มีอะไรผมลุงนิวนั้นจะได้รีบกลับไปห้องน้ำหลังจากนั้นเองครับผมทั้งสามคนนั้นก็ได้มาวิเคราะห์กันว่าก่อนหน้านี้นะไอ้วัตถุปิดผนึกชิ้นนี้นั่นนะมันนั้นไม่เคยแสดงปฏิกิริยาว่ามันนั้นมีชีวิตมาก่อนเลยแต่จู่ๆแล้วมันก็เกิดมีชีวิตขึ้นมาซึ่งนี่มันนั้นก็มีข้อสันนิษฐานเดียวนั่นก็คือว่ามันอาจจะได้รับอิทธิพลของวัตถุปิดผนึกชิ้นอื่นซึ่งวัตถุปิดผนึกชิ้นใหม่ที่ได้ถูกส่งเข้าไปในประตูแชนนิดก่อนหน้านี้ก็มีเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนั่นก็คือบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสซึ่งก็เป็นไปได้ว่าไอ้ตุ๊กตานี้นั้นอาจจะได้รับผลของบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสก็เป็นได้แม้ว่าบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสจะอยู่หลังประตูแชนนิดเพียงแค่ไม่กี่คืนก็ตามหลังจากนั้นเองครับผมก็มาที่งานประชุมไพ่ทาโร่นะครับผมทั้งเดอะจัสติสและทางแฮงแมนนะผมได้ก็ทำการส่งบันทึกของจักรพรรดิโลเซลให้แก่ทาง The fool ซึ่งพวกเขานะผมก็ได้รู้สึกอึ้งเป็นอย่างมากที่ The fool นั้นสามารถอ่านได้จริงๆด้วยซึ่งบันทึกของจักรพรรดิโลเซลนะครับผมก็ได้มีการกล่าวถึงชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าซาลาทูสซึ่งซาลาทูสนะครับผมทางจักรพรรดิโลเซลนั้นรู้ว่าเขานั้นเป็นผู้นำของคณะพาราดอนลับองค์กรที่เก่าแก่ตั้งแต่ยุคที่สี่และซาลาทูสนะผมก็ได้ทำการเปิดเผยต่อจักรพรรดิโลเซลไปเลยว่าตัวเองนั้นอยู่ในสายนักพยากรณ์การเล่นไปตามบทนักพยากรณ์น่ะจะเป็นที่ต้องเคร่งครัดเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำยาระดับต่ำๆและยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมทางซาลาทูสนั้นได้ทำการเปิดเผยต่อจักรพรรดิโลเซลไปเลยว่าเขานั้นสามารถทำการขโมยมรดกของตระกูลแอนติโกนัสมาได้ซึ่งจักรพรรดิโลเซลนะผมก็อยากจะรู้เป็นอย่างมากว่าไอ้มรดกของตระกูลแอนติโกนัสที่ว่ามานี่นะซาลาทูสนั้นหมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอซึ่งซาลาทูสนะผมก็ไม่ยอมบอกทางจักรพรรดิโลเซลนะผมจะได้ทำการเขียนติดตลกไปในบันทึกไปเลยว่างั้นแกก็สมควรตายแล้วซึ่งหลังจากอ่านบันทึกนี่เองครับผมทางคายนั้นจึงสรุปได้ในทันทีว่าซาลาทูสนั้นจะเป็นผู้วิเศษระดับสูงคนหนึ่งของสายนักพยากรณ์อย่างแน่นอนและนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมจักรพรรดิโลเซลนั้นได้เขียนในบันทึกก่อนหน้านี้ว่าลุงนี้เขานั้นน่าจะเลือกสายนักพยากรณ์เสียก็ดีหลังจากอ่านบันทึกจบนะครับผมทาง The fool นั้นก็เลยบอกให้ทุกคนนั้นแลกเปลี่ยนกันได้ซึ่งทางออเดย์นะผมก็ได้ถาม The fool ไปเลยว่าการที่จะย่อยน้ำยาหมดนั้นจะเป็นที่ต้องใช้เวลานานไหมและมันน่าจะเป็นอย่างไรซึ่งทาง The fool นะผมก็เลยบอกไปเลยว่าการที่จะย่อยน้ำยาหมดนั้นอาจจะใช้เวลาเป็นปี หรือครึ่งปี หรืออาจจะหนึ่งเดือนก็บันนั้นก็เป็นไปได้หมดและ The Hangman นะผมจะทำการแลกเปลี่ยนข่าวสารของตัวเองที่ว่าเขานั้นได้รับข่าวลือมาว่าผู้ตรับฟังลำดับที่ แปด ของสายผู้วิงวอนในความลี้ลับของคณะพาราดอนออโรรานั่นนะตอนนี้พวกเขานั้นกำลังค้นหาวิหารของเทพผู้สร้างที่แท้จริง ซึ่งออเดนนะผมก็งงเป็นอย่างมากว่าเทพผู้สร้างที่แท้จริงที่ว่าคืออะไรเหรอโดยแฮงแมนนะผมก็ได้บอกไปเลยว่ามีองค์กรลับไม่น้อยเลยเชื่อว่าเทพผู้สร้างนั้นนะไม่ได้ตายสถานเดียว แต่แก่นแท้ของพระองค์นั้นยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งก็คือเทพผู้สร้างที่แท้จริง โดยตามคำล่ำลือนั้นเขาว่ากันว่าไพ่ The Hangman ของจักรพรรดิโลเซลนั้นนะมีต้นแบบมาจากเทพผู้สร้างที่แท้จริงที่เป็นคนห้อยหัว ซึ่ง The fool นะครับผมหรือก็คือทางคายนั้นก็ได้บอกกับทางแฮงแมนไปเลยว่าอันที่จริงแล้วนั้นนะเขาน่าจะเรียกคนห้อยหัวนั้นว่าเทพผู้สร้างที่ตกต่ำเสียมากกว่า ซึ่งพอได้ยินคำว่าเทพผู้สร้างที่ตกต่ำนะครับผมทาง The Hangman นั้นจะได้คิดเลยว่าโอ้โหนี่ศักดิ์ฐานะของ The fool นี่มันสูงส่งถึงขนาดเรียกเทพผู้สร้างที่แท้จริงว่าเทพผู้สร้างที่ตกต่ำเลยอย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นเองครับผม The Hangman นั้นได้ทำการเสริมไปเลยว่าเราผู้วิเศษที่ได้ศรัทธาเทพผู้สร้างที่แท้จริง หรือคือเทพผู้สร้างที่ตกต่ำนั้นนะจะมีอัตราการเสียสติที่สูงเอามากๆและเขานั้นนะควรที่จะทำการจ่ายค่าตอบแทนอย่างไรให้แก่ทางคุณดี ทราบข้อมูลของเทพผู้สร้างที่แท้จริง ซึ่งทาง The fool นะผมก็ได้บอกไปเลยว่าขอบันทึกของจักรพรรดิโลเซลเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็ช่วยบอกเรื่องราวของตระกูลแอนติโกนัสมาหน่อย ซึ่ง The Hangman นะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าประวัติของตระกูลแอนติโกนัสนะสืบย้อนไปได้ถึงปลายยุคที่ สาม ยุคแห่งหายนะ และพอมายุคที่ สี่ ยุคแห่งทวยเทพตระกูลแอนติโกนัสตระกูลอับราฮัมและตระกูลอามอนทั้งสามตระกูลนี้ได้ทำการสนับสนุนจักรพรรดิเลือดทิวดอร์ก่อตั้งจักรวรรดิทิวดอร์ขึ้นมาและในปลายยุคที่ สี่ นั้นตระกูลแอนติโกนัสนั้นก็ได้ล่มสลายด้วยน้ำมือของเทพีรัตติกาลซึ่งพอใครนะครับผมได้ยินคำว่าอะไรนะตระกูลแอนติโกนัสได้ล่มสลายไปแล้วเนื่องจากฝีมือของเทพีรัตติกาลอย่างนั้นเหรอทำให้ทางคายและผมรู้สึกยำเกรงองค์เทพีขึ้นมา และเลยบอกเลยเลยว่าการประชุมครั้งนี้พอแค่นี้ก่อนหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจะได้มาทำการวิเคราะห์ว่าแท้จริงแล้วมรดกที่ทางซาราทูสนั่นนะขโมยมาจากตระกูลแอนติโกนัสที่ว่ามามันนั้นคืออะไร และตอนนี้นั่นนะเขานั้นเชื่อได้เลยว่าคณะพาราดอนลับนั้นนะได้ครอบครองสูตรน้ำยาสายนักพยากรณ์และเขานั้นสามารถนำสูตรน้ำยาสายนักพยากรณ์ลำดับไทยมาจากคณะพาราดอนลับได้ไหม และใครนะผมจะได้ทำการวิเคราะห์ถึงความบังเอิญนะครับผมของ สาม คดีที่เขานั้นได้เพิ่งเผชิญมา และใครนะผมจะได้ทำการพยากรณ์นะครับผมสืบหาเบื้องหลังและผมของทั้ง สาม คดีนี้ ซึ่งก็ปรากฏว่านะครับผมใครนั้นกลับไม่พบอะไรเลย ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าการพยากรณ์นั้นอาจจะถูกรบกวน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเบื้องหลังของ สาม คดีที่ว่ามานี้มันเกี่ยวข้องกับบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสแต่ผลลัพธ์ของการพยากรณ์นั้นก็ยังไม่ชัดเจนมากนะทำให้ใครน่ะรู้ได้ทันทีว่า หรือว่าเหตุผลที่ผลพยากรณ์น่ะยังไม่ชัดเจนก็เป็นเพราะว่าเขานั้นน่ะระดับยังไม่สูงพออย่างนั้นเหรอสงสัยเขานั้นต้องหาวิธีในการเลื่อนขั้นเสียแล้ว แต่ตอนนี้น่ะเขานั้นก็ยังตีความไม่ได้เลยว่าการเล่นไปตามบทครั้งสุดท้ายของนักพยากรณ์ก่อนที่น้ำยาจะย่อยนั่นน่ะมันนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเองผมคายนะจะได้ทำการลองนะครับผมในการพยากรณ์ดูซิว่าเขานั้นจะหาสูตรน้ำยาลำดับถัดไปของสายนักพยากรณ์หรือก็คือตัวตลกได้ที่ไหน ซึ่งก็ปรากฏว่านะผมมันนั้นได้มีภาพนะครับผมศพของเลบีเบอร์ที่ได้มีอะไรบางอย่างคล้ายกับสมองนั้นโผล่ออกมา และรวมไปถึงศพของตัวตลกนะครับผมที่คายนั้นจัดการไปก่อนหน้านี้มันนั้นได้มีเลือดนะผมก่อตัวขึ้น และคายนะผมจะได้เห็นไฮนัทวินเซนต์กับใครบางคนนะครับผมที่รูปร่างอ้วนและเต็มไปด้วยหนวดเขาซึ่งเขานั้นก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้นั่นคือใคร ต่อมานะผมก็ตัดภาพมาที่ขับนักพยากรณ์ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะผมที่มีชื่อว่าคริสติน่า เธอนะผมได้ยินชื่อเสียงอันเลื่องลือของทางนักพยากรณ์คายโมรติจะได้มาทำการขอพยากรณ์ที่นี่ ซึ่งก็ปรากฏว่านะผมก็เป็นจังหวะที่คายนั้นเข้ามาพอดี และคายนะครับผมก็ได้สังเกตเห็นหนังสือพิมพ์นะผมที่ผู้หญิงคนนี้ หรือคือทางคริสติน่านะครับผมได้ถือมา ซึ่งมันก็คือหนังสือพิมพ์นะครับผมที่เล่าข่าวถึงชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่านาเดรูชซึ่งตอนนี้นะผมเขานั้นได้หายตัวไป โดยทางนาเดรูชนะผมได้ตกเป็นผู้ต้องหาของคดีฉ้อโกงเงินเหล่านักลงทุนที่หลอกว่าจะไปลงทุนในบริษัทเหล็กนั่นเอง ซึ่งทางคายนะผมในหนังสือพิมพ์นะเขานั้นก็ได้เห็นข้อความคำว่าฮอนาซิสซึ่งคายนะผมก็คิดได้เลยว่าทำไมช่วงนี้นะคำว่าฮอนาซิสนั้นมาดูมาทีๆเลย และคายนะผมก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้เรื่องข้อความในหนังสือพิมพ์ที่ว่ามานั้นนะเงินที่ทางดาเนรุสผมได้ฉ้อโกงไปนั้นเป็นจำนวนเงินมากกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งคายนะผมก็ได้เดาเลยว่าคนที่ชื่อคริสติน่าเนี่ยน่าจะมาขอให้เขานั้นทำนายหาที่อยู่ของทางดาเนรุสใช่ไหม ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะผมก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้ว ซึ่งทางคายนะผมก็ได้บอกไปเลยว่า คุณนั้นน่ะได้มีของที่อยู่ใกล้ตัวกับทางดาเนรุสหรือไม่ หรือของที่มันนั้นเป็นของของเขา ซึ่งทางคริสติน่านะผมก็ได้บอกไปว่าเธอนั้นไม่มีหรอก แต่ว่าเด็กในท้องน่ะถือว่านับไหม โดยทางคริสติน่านะผมก็ได้ชี้ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะผมที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ โดยเธอคนนี้นะผมมีชื่อว่าเมกอส เป็นคู่หมั้นของทางดาเนรุส ซึ่งเธอนะครับผมได้ตั้งท้องกับทางดาเนรุสก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงาน ซึ่งทางคายนะครับผมก็ได้บอกไปเลยว่าใช้เด็กในการทำนายก็ได้ แต่ว่าจำเป็นที่ต้องให้เด็กนั้นนะคลอดออกมาเสียก่อน ซึ่งทางคริสติน่านะผมก็คิดได้เลยว่างั้นดีเลยนะเธอนั้นจะให้เมกอสนั้นไปเอาเด็กออกเดี๋ยวนี้แหละ แต่ทางเมกอสนะผมกลับห้ามเอาไว้ และบอกไปเลยว่าเธอนั้นอาจจะให้เด็กคนนี้นั้นเกิดมา และเด็กคนนี้น่ะเป็นเด็กดีเป็นอย่างมาก เด็กคนนี้น่ะเตะท้องเธอทุกวันเลย และรวมไปถึงฮัมเพลงให้เธอฟังทุกวันอีกด้วย ซึ่งคายนะผมก็คิดได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะ เด็กทารกในท้องนี่ฮัมเพลงให้ฟังทุกวันเลยอย่างนั้นเหรอ สงสัยทางเมกอสน่ะอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจก็เป็นได้ และในจังหวะที่คายและผมกำลังจะเปิดเนตรวิญญาณเพื่อที่จะสังเกตดูท้องนะครับผมของทางเมกอสนั้น ก็ปรากฏว่าทางเมกอสแล้วผมก็ได้เดินออกจากคลับนักพยากรณ์ไปก่อน หลังจากที่คริสติน่ากับทางเมกอสจากไปแล้วนะครับผมคายนั้นจะได้มาพูดคุยกับทางแองเจลิก้าซึ่งทางแองเจลิก้านะผมก็ได้ถามกับคายไปว่าไหนบอกว่าคุณนั่นจะมาวันพรุ่งนี้ไง ซึ่งทางคายนะผมก็ได้บอกไปว่าเขานั่นน่ะฝันแปลกๆ ซึ่งคุณก็รู้นี่ว่ามันนั้นเป็นฝันพยากรณ์ ซึ่งคายนะผมก็ได้ชูภาพนะผมของใครบางคนให้แก่ทางแองเจลิก้าดู ซึ่งทางแองเจลิก้านะผมก็ได้บอกไปว่าเธอนั่นน่ะเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาหาทางไฮนัทวินเซนต์ซึ่งพอเห็นดังนั้นเองผมทางแองเจลิก้านั้นจะได้คิดได้เลยว่าหรือว่าคุณคายมอลตินั่นน่ะสงสัยว่าการตายของคุณไฮนัทวินเซนต์นั่นน่ะเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้อย่างนั้นเหรอ ซึ่งคายก็นั้นครับผมก็ได้บอกว่าใช่แล้ว ว่าแต่เขานั่นมาพบกับไฮนัทวินเซนต์ด้วยเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ ซึ่งทางแองเจลิก้านะผมก็ได้บอกไปว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าพวกเขาน่ะทะเลาะกันอยู่ด้านหน้า เห็นว่าได้คุยกันเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับซากปรักพัง ซึ่งคายนะผมพอได้ยินคำว่าซากปรักพังเขานั้นจึงคิดได้เลยว่า หรือว่าจะเป็นซากปรักพังที่เทือกเขาฮอนาซิสกันนะ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าจะได้ยินคำว่าฮอนาซิสบ่อยๆ แต่คำว่าเฟกีนี่มันหมายถึงอะไรกันแน่ หลังจากนั้นเองครับผมแองเจลิก้านั้นจะได้บอกไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยคุณคายนั้นกำลังสงสัยว่าคนใกล้ตัวของไฮนัทวินเซนต์นั่นนะก็คือคนร้ายที่ฆ่าเขาใช่ไหม เหมือนกับนิยายของคุณฟอร์ดวอลเลย และแองเจลิก้านะผมก็ได้ทำการหยิบนิยายของทางฟอร์ดวอลที่มีชื่อว่าคฤหาสน์แห่งพายุนะผมมาชูให้แก่คายดู และคายนะครับผมก็ได้นึกถึงว่าก่อนหน้านี้นั่นนะทางไฮนัทวินเซนต์นั่นนะได้มีบัตรยืมห้องสมุดอยู่นั่นเอง ทางคายนะผมจะได้มาที่ห้องสมุดเดวิลณเมืองทิงเก้น ซึ่งเจ้าหน้าที่นะผมก็ได้นำรายชื่อนะครับผมของจำนวนคนที่ได้ทำการยืมหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของโบราณคดีที่ค้นพบในเทือกเขาคอนาซิตลอด สองถึงสาม เดือนนี้ ซึ่งคายนะครับผมก็ได้ทำการตรวจสอบรายชื่อคนที่ยืมหนังสือนะครับผมซึ่งคายนะผมก็ได้พบกับรายชื่อชื่อหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในการยืมหนังสือในช่วงเวลาเดียวกับที่ทางไฮนัทวินเซนต์นั้นตายโดยเขาคนนี้ผมจะมีชื่อว่าซีเลียสอาริพิสและคายนะผมก็ได้ไปขอดูซิว่าหนังสือที่ทางไฮนัทวินเซนต์ยืมไปนั้นมันหน้าตาเป็นอย่างไร และในจังหวะที่คายกำลังหยิบหนังสือนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าคายนะผมนั้นเสือกเห็นคนที่เขาพยากรณ์เห็นถึงก่อนหน้านี้พอดี มาอยู่ตรงหน้าเขาเลย หรือว่าไม่แน่ว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อว่าซีเลียสอาริฟิสที่เขาเห็นในรายชื่อก่อนหน้านี้หรือเปล่า ซึ่งคายนะผมก็คิดได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะเขาได้พบเจอกับซีเลียสที่อยู่ตรงหน้าเขาพอดีเลยอย่างนั้นเหรอมันน่าจะไม่บังเอิญไปหน่อยหรือไง และหลังจากที่ทางซีเลียสเห็นคายนะผมซีเลียสนั้นจะได้ทำการวิ่งหนีหลบออกหน้าต่างไปคายนะผมจะบอกให้ทางบรรณารักษ์ห้องสมุดนั้นทำการแจ้งตำรวจและเขานั้นก็ได้ไล่ตามซีเลียสไป ซึ่งพอคายไล่ตามซีเลียสไปนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าซีเลียสนะผมได้ทิ้งรอยเลือดเป็นทางเลยนะคายนะผมได้ตามรอยเลือดของซีเลียสไปก็เพราะว่าตอนนี้ครับผมซีเลียสนั้นได้กลายเป็นปีศาจเสียสติไปแล้ว และในจังหวะที่ทางซีเลียสนะผมกำลังพุ่งเข้ามาเตรียมที่จะงาบไข่นะครับผมก็ปรากฏว่าได้มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะผมก็คือว่าซีเลียสอันเสือกกระโดดไม่ถึงเฉยเลยเอานะครับผมได้กระโดดและล้มมาอยู่ตรงหน้าไข่พอดีคายนะผมจะได้ทำการชักปืนนะครับผมยิงซีเลียสจนตาย และคายนะผมก็ได้ทำการเปิดเนตรวิญญาณดูก็พบได้เลยว่าทางซีเลียสนะผมอยู่ในลำดับที่ เก้า ของสายผู้วิงวอนในความลี้ลับหรือคือผู้วิงวอนในความลี้ลับนั่นเองคายนะผมจะได้คิดได้เลยว่ามิน่าล่ะทำไมการต่อสู้ทางซีเลียสนั้นจะดูอ่อนแอนะซึ่งคายนะผมก็ไม่รอช้านะผมทำการสื่อวิญญาณกับทางซีเลียสเพื่อที่จะหาสูตรน้ำยาตัวตลกในทันที ซึ่งในการสื่อวิญญาณนะผมซีเลียสนั้นก็เขียนสูตรน้ำยาตัวตลกให้แก่คายจริงๆด้วย แต่ในจังหวะนั้นเองครับผมคายนั้นนั้นสังเกตเห็นว่าซีเลียสนะผมมีเครื่องประดับของคนห้อยหัว หรือคือเทพผู้สร้างที่แท้จริงอยู่ และจังหวะที่คายนะผมเห็นเครื่องประดับนี้ก็ปรากฏว่าคายนะผมก็สัมผัสได้เลยว่าเทพผู้สร้างที่แท้จริงนั้นกำลังมองเขาอยู่จากด้านหลัง ซึ่งถึงขนาดทำให้คายนะครับผมหลุดออกมาจากการสื่อวิญญาณในทันที แต่ในจังหวะที่คายนะครับผมหลุดออกมานี่เองคายนะผมก็ได้ถูกดันสมิธนั้นช่วยเอาไว้ ซึ่งดันสมิธนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าการที่นายเนี่ยได้ทำการสื่อวิญญาณกับทางผู้วิเศษที่ได้เสียสติไปแล้วนะมันนั้นอันตรายเป็นอย่างมากนายน่าใจร้อนเกินไป และลีโอนาร์ดยังได้ทำการแซวคายไปเลยนะครับผมว่าทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้นั่นนะนายน่าจะมีความผูกพันกับคดีเหนือธรรมชาติมากมายจังเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่นายนั่นนะเข้ามาทำงาน ก็ปรากฏว่าคดีเหนือธรรมชาติที่เราพบเจอนั่นนะมันนั้นสูงกว่าช่วงไตรมาสที่ผ่านมารวมกันเสียอีกหลังจากนั้นเองครับผมลีโอนาร์ดนั้นจะได้ทำการตรวจสอบทางซีเลียสดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไหม ซึ่งก็ปรากฏว่านะครับผมในเสื้อของของซีเลียสนั้นได้มีจดหมายนะครับผมที่เขานั้นได้เขียนทิ้งเอาไว้และเตรียมที่จะไปส่งนั่นเอง ซึ่งจดหมายนี้ผมมันนั้นเป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงทางมิสเตอร์ซีซึ่งพอลีโอนาร์ดกับทางดันสมิธนะครับผมได้ยินคำว่ามิสเตอร์ซีแล้วพวกเขานั้นผมจะคิดได้เลยว่าซีเลียสนั่นน่าจะเป็นคนของคณะพาราดอนโอโรล่าอย่างแน่นอน ซึ่งคายนั้นผมก็งงไปอย่างมากว่ามิสเตอร์ซีที่ว่ามาเนี่ยคืออะไรเหรอ ซึ่งทางดันสมิธนะผมก็เลยบอกไปว่าคณะพาราดอนโอโรล่านั่นน่ะจะมี ยี่สิบสอง ผู้ส่งสาร ซึ่งผู้ส่งสารเหล่านี้น่ะจะแทนด้วยตัวอักษร และมิสเตอร์ซีนั่นก็คือหนึ่งในนั้น และหลังจากนั้นเองครับผมลีโอนาร์ดจะได้ทำการอ่านจดหมายของทางซีเลียสต่อไปนะครับผม มันได้เขียนเอาไว้ว่าถึงมิสเตอร์ซีที่เคารพผมกับทางวินเซนต์นั่นน่ะได้ทำการตรวจสอบบันทึกของตระกูลแอนติโกนัสแล้ว มันนั้นไม่พบอะไรที่มีค่าจริงๆด้วย นอกจากนักพยากรณ์นักเรียนฝึกหัดและสูตรน้ำยาตัวตลกที่มอบให้แก่คุณคราวก่อน ซึ่งพออ่านมาถึงจุดนี้ผมทางคายนั้นจึงได้พูดได้เลยว่าก่อนหน้านี้ที่เขานั้นได้ทำการสื่อวิญญาณกับทางซีเลียสนั่นน่ะเขานั้นน่ะได้สูตรน้ำยาตัวตลกมา แต่หลังจากนั้นเขานั้นก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าเขานั้นน่ะได้หลุดออกมาจากการสื่อวิญญาณเสียก่อนแต่ทางดันสมิธนะผมจะได้บอกกับใครอีกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อล่ะว่าไอ้สูตรน้ำยาที่ว่ามานั้นจะเป็นของจริงต้องรอให้ทางศาสนาจักรน่ะตรวจสอบเสียก่อนและทางลีโอนานะครับผมยังได้ทำการอ่านจดหมายต่อไปอีกว่าตระกูลแอนติโกนัสนั่นน่ะพวกเรานั้นรู้มาว่าพวกเขานั้นต้องทิ้งขุมทรัพย์อะไรบางอย่างสำหรับการฟื้นฟูตระกูลเอาไว้อย่างแน่นอนเพื่อที่พวกเขานั้นจะกลับมาควบคุมอำนาจสายนักพยากรณ์อีกครั้งซึ่งพวกเขาที่อยู่ในฐานะนักพยากรณ์น่ะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตระกูลของตัวเองน่ะจะได้ล่มสลายและก็ได้มีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ได้บ่งชี้ว่าสมบัติที่ว่ามานั้นอยู่ที่เทือกเขาฮอนาซิสที่ไหนสักแห่งในซากปรักพังของดินแดนแห่งลาตีและสุดท้ายนี้แด่มิสเตอร์ซีที่เคารพพวกเรานั้นได้เตรียมการสลับวันสิ้นโลกเอาไว้แล้วและหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคุณรอวันสิ้นโลกนั้นมาถึงและผมนั้นจะทำการถวายแกะทั้งหมดของเมืองทิงเก้นให้แก่เจ้านายเองลงชื่อข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยซีเลียสอาริพิสหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นผมจะได้ทำการขึ้นไปในโลกเหนือหมอกเทาคายนั้นผมได้คิดถึงว่าขุมทรัพย์ของตระกูลแอนติโกนัสที่ว่ามาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และดูทรงเหมือนกับว่ามันน่าจะน่ากลัวสุดๆไปเลยหลังจากนั้นเองครับผมคายนั้นจะได้ทำการนึกเชื่อมโยงอีกนะครับผมว่าคดีที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขาซึ่งทางคายนะผมก็ได้ทำการเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดและคายนะผมก็ได้รู้ได้เลยว่าแท้จริงแล้วนะจุดเริ่มต้นของคดีทั้งหมดนี้นะมันเริ่มจากการตายของคายมอรติไม่ใช่หรือไงก่อนที่ตัวเขาเองหรือก็คือโจงหมิงลุ่ยนะผมจะได้ทะลุมิติมาดังนั้นเองครับผมทางคายนั้นจะคิดได้เลยว่าการตายของคายมอรติตัวจริงนั่นนะจะต้องมีใครอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนจะได้ทำการทำนายนะครับผมว่าเบื้องหลังการตายของคายมอรตินั้นเป็นอย่างไรซึ่งหลังจากทำนายนะผมก็ดูเหมือนกับว่าคำทำนายนั้นดูเหมือนกับว่ามันน่าจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ซึ่งคายนะครับผมจะได้ทำการสบถออกมาเลยว่าเรานั้นไม่สามารถพึ่งการพยากรณ์ได้หมดสินะแต่หลังจากที่คายนะครับผมได้พูดคำนี้ออกมานะผมก็ปรากฏว่าน้ำยาเวทมนต์ลำดับที่เก้านักพยากรณ์ของเขานะผมดันย่อยหมดพอดีเลยซึ่งหลังจากที่ย่อยน้ำยาหมดนี่เองครับผมคายนะผมกลับพบว่าพลังของเขานะครับผมในโลกเหนือหมอกเทานั้นกลับเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ผมก่อนที่น้ำยาจะย่อยหมดนั้นได้เกิดข้อจำกัดในการพยากรณ์แต่หลังจากที่น้ำยาย่อยหมดนะครับผมก็ปรากฏว่าข้อจำกัดของมันนั้นกลับลดน้อยลงก็เท่ากับว่าพลังในการพยากรณ์ของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นซึ่งทางคายนะครับผมก็ได้สรุปได้เลยว่าอย่างนี้นี่เองการย่อยไปตามบทของนักพยากรณ์ข้อสุดท้ายนั่นนะก็คือว่าการพยากรณ์นั้นนะมันนั้นไม่สามารถทำได้ทุกอย่างและหลังจากที่พลังแห่งการพยากรณ์ของเขาได้เพิ่มขึ้นนี่เองครับผมข้อจำกัดนั้นได้ลดน้อยลงแล้วคำทำนายหาการตายของคายมอรติก่อนหน้านี้ของทางคายนะครับผมซึ่งแต่เดิมนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนั้นมันก็ได้สลายออกไปเผยให้เห็นเมืองทิงเก้นนะครับผมซึ่งคายนะผมก็ได้ทำการบินสำรวจในโลกแห่งคำพยากรณ์ของตนเองจนกระทั่งนะครับผมเขานั้นได้มาอยู่ในสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นต้นตอนะครับผมของคำทำนายของทางคายที่ว่าใครอยู่เบื้องหลังการตายของคายมอรติซึ่งทางคายนะครับผมก็พบได้เลยว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของคายมอรตินั่นนะได้ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่มีปล่องควันสองปล่องซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าที่นั่นนะคือที่ไหนก่อนที่คายนั้นผมจะได้หลุดออกมาจากคำพยากรณ์ของตนเองต่อมานะครับผมภาพนั้นก็จะตัดย้อนกลับไปหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้แล้วนั้นผมจะได้สังเกตเห็นทางศีรษะนะครับผมของทางเทนอร์เอเกอร์หรือก็คือลูกชายนะครับผมของอาซิกเอเกอร์ที่ได้ถูกขโมยหัวไปก่อนหน้านี้นั่นเองและเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าคนที่ได้ทำการขโมยหัวไปนั้นนั่นก็คือทางดาเนลุสนักต้มตุ๋นก่อนหน้านี้นั่นเอง ซึ่งนาเนรุสนะครับผมอยู่ในลำดับที่ แปด ของสายหัวขโมย หรือก็คือนักต้มตุ๋นโดยที่ทางนาเนรุสกับชายอีกคนหนึ่งนะผมที่มีชื่อว่าฮูดยูจีนโดยทางฮูดยูจีนนะผมอยู่ในลำดับที่ เจ็ด ของสายผู้ชม หรือก็คือจิตแพทย์พวกเขานะผมได้ทำการจัดพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับผมที่มีหญิงสาวผมสีทองที่กำลังตั้งครรภ์นั้นเป็นแกนกลาง ซึ่งทางฮูดยูจีนนะผมก็ได้ทำการท่องนามเคารพนะครับผมของเทพผู้สร้างที่แท้จริง ซึ่งนามเคารพนั้นเป็นประมาณว่าเทพผู้สร้างแห่งสรรพสิ่ง ท่านคือประมุขผู้อยู่เบื้องหลังม่านเงาอันมืดมัว เจ้าแห่งการเสื่อมทรามของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ซึ่งหลังจากท่องนามเคารพเสร็จนะครับผมก็ปรากฏว่าเหล่าสาวกที่อยู่หน้าแท่นพิธีจำนวนมากนะผมก็ได้ตายลง ยกเว้นดาเนรุสแล้วก็ฮูดยูจีนนะครับผมซึ่งฮูดยูจีนเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับผมแต่เขานั้นก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่นามเคารพของเขานะผมได้สื่อไปถึงเทพเจ้าแล้ว และตอนนี้นะครับผมและเขานั้นก็สามารถอัญเชิญเทพเจ้านะครับผมมาสถิตในท้องนะครับผมของหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในแท่นพิธีได้ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ